สวัสดีครับ ผมโคโรบะเอง และวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod waifu ที่เคยพูดไว้นะครับ ก่อนจะไปรีวิวฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากครับ ไปครับ ไปเริ่มรีวิวกันเลย สิ่งที่ทำให้ waifu เชื่องกับเรานะครับ ก็คือสีดอกไม้อันนี้แหละครับ แล้วก็ Apple Enchant หนึ่งอันนะครับผม ดอกไม้เอาไว้ใช้สำหรับ waifu ธรรมดานะครับ แล้วก็ส่วนแอปเปิลทองนะครับผม N วงเล็บนะ Enchant เท่านั้นนะครับแอปเปิลทอง Enchant นะครับผม เอาไว้ใช้กับ waifu ที่ขึ้นชื่อว่า โอ พี นะครับ ก็คือ waifu ไอ stat โกงๆนั่นแหละครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็ไข่ waifu ที่ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ ตามรูปเลยมีประมาณนี้แหละครับไข่ก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็ยังมีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ครับ และ waifu ก็จะมี status ที่แตกต่างกันไปนะครับ สำหรับวิธีดูนะครับว่า waifu ตัวไหน โอ พี ไม่ โอ พี นะครับ ก็อ่านได้ที่หน้าเว็บไซต์ เอ็ม ซี พี อี ดี แอล เลยนะครับผม และความพิเศษของ mod นี้นะครับ ก็คือเสียงพากย์นั่นเอง เออ very good ส่วนต่อมานะครับ ก็อาวุธในการโจมตีนั่นเอง waifu ธรรมดาจะใช้ดาบเหล็กนะครับ ไม่สามารถใช้ดาบอื่นได้ ส่วน waifu โอ พี นะครับ จะใช้ได้แค่ดาบทองนะ ไม่สามารถใช้ดาบเหล็กได้ครับ การใช้ดาบก็จะเพิ่มการโจมตีเล็กน้อยนะครับ วิธีเพิ่มเลือด waifu นะครับ ก็ใช้อาหารเหมือนเดิมที่เคยรีวิวไปเลยนะครับ แต่สามารถรอบนี้สามารถใช้เนื้อเน่าได้แล้วนะครับผม ต่อมานะครับ เราจะมาทดสอบ damage โดยมือเปล่าก่อนนะครับ
仲良くできそうでよかった。
waifu ธรรมดาที่ไม่ใช้ดาบนะครับ damage จะอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับผม ต่อไปนะครับ เราจะให้ waifu ใช้ดาบนะครับ
いいよ。
waifu ธรรมดาที่ใช้ดาบนะครับผมก็ damage อยู่ที่ สามสิบหก นะครับ ส่วนต่อมานะครับ waifu โอ พี ที่ไม่ใช้ดาบนะครับ
นี่เป็นความลับระหว่างเรานะ
waifu โอ พี นะครับที่ไม่ใช้ดาบนะครับ damage อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับผม ต่อมานะครับ waifu โอ พี ที่ใช้ดาบนะครับผม waifu โอ พี ที่ใช้ดาบนะครับ damage จะแรงสุดอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับผม ส่วน addon นี้จะเปลี่ยนรูปภาพด้วยนะครับ แล้วก็จะมี waifu ให้ trade ด้วยนะครับผม นี่คือสิ่งของที่ trade คร่าวๆนะครับ แล้วก็มี waifu ที่เป็นศัตรูกับเราด้วยครับ จะโจมตีเราทุกเมื่อครับ จะไม่เป็นมิตรเลย รอบนี้เราจะลองให้ waifu ธรรมดามา fight กับ Wither นะครับ ถ้าสองตัวนะครับโหผมการันตีเลยครับยังไงบอส Wither ก็ตายครับ ต่อไปก็ waifu OP ครับ เราจะลองให้ fight กับบอส Wither ดูครับ
นี่เป็นความลับระหว่างเรานะ นี่เป็นความลับระหว่างเรานะ เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
นี่ขนาดไม่ใช้ดาบนะครับ ยังล้ม Wither ได้คิดดู OP แค่ไหน ข้อเสนอท้ายคลิปนะครับ ผมอยากให้ waifu ของเราสามารถถือดาบได้หลายดาบมากขึ้นครับ ไม่ใช่แค่ดาบเดียวครับผม ส่วนต่อมานะครับผมอยากให้เพิ่ม waifu ที่ช่วยเราเก็บของได้ครับ เช่นมี Inventory ที่เราให้เก็บของได้ครับ และก็การ craft ด้วยนะครับ เพราะผมชอบเอาชีวิตรอดมาก อีกอย่างนะครับผมอยากให้เพิ่มฟีเจอร์ที่ no spawn กับ spawn เหมือน waifu character นะครับผม ถ้าผู้พัฒนารับฟังก็จะขอบคุณมากครับ และก็ขอขอบคุณที่ดูจนจบด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ